สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะเราจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับงานงานแรกนะคะเริ่มจากการเดินทางมาที่สหรัฐเลยนะคะเราเดินทางมาที่สหรัฐอเมริกานะคะวันที่สี่ธันวาคมปีสองพันสิบสามเนื่องจากว่ามีเพื่อนนะคะชวนมาทำงานนะคะเขาบอกว่าเขาจะซื้อโรงแรมแล้วก็จะให้เรามาบริหารโรงแรมนะคะเราก็เลยมาดูโรงแรมกันมาจะมาทำงานกันนี่แหละนะคะแล้วก็ plan ก็คือเราจะไปเที่ยวก่อนหนึ่งเดือนนะคะแล้วเพื่อนก็จะตามมา เราก็เลยไปที่นิวยอร์กนะคะเพราะว่ามีเพื่อนทางนู้นเยอะนะคะพอไปที่นิวยอร์กนะคะเพื่อนเพื่อนก็บอกว่ารถชนนะคะเกิดอุบัติเหตุมาไม่ได้เราลาออกจากงานที่ไทยแล้วเราก็เลยหาอะไรทำนะคะก็ไปได้งานร้านอาหารที่คอนเนคติคัตนะคะเมืองวอลลิงฟอร์ดเขาก็มารับจากนิวยอร์กไปที่ที่ร้านแล้วก็ตกลงกันว่าเขาจะให้เราอยู่ฟรีกินฟรีแล้วก็ใช้เน็ตฟรีเวลาเราอยากไปไหนนะคะเขาก็จะขับรถพาไปประมาณนี้นะคะเอ่อพอไปถึงนะคะก็ห้องก็เป็นห้องเปล่าแล้วก็มีฟูกให้อันหนึ่งผ้าห่มนวมหนึ่งผืนแล้วก็หมอนหนึ่งอันนะคะไปถึงก็เก็บเสื้อผ้าบางส่วนห้อยไว้บางส่วนก็ยังอยู่ในกระเป๋าอยู่ไม่ได้เอาออกนะคะก็มีคอมพิวเตอร์มีอะไรมาด้วยเพราะว่าเราเตรียมที่จะมาทำงานนะคะเราก็มารู้จักกับญาติๆของเจ้าของร้านแล้วก็สามีของเจ้าของร้านนะคะเขาก็อ่าจะพากันไปซื้อของใช้นะคะแล้วก็ถามเราว่าเราอยากได้อะไรไหมนะคะให้เราฝากซื้อเขาให้เราฝากซื้อได้เราก็เราก็แปลกใจนะเราเพิ่งมาทำไมเขาไม่ชวนเราไปเดินตลาดด้วยเนาะเพราะว่าเราก็อยากได้นู่นอยากได้นี่บางทีเราก็คิดว่าเราอาจจะเจออะไรที่เราต้องใช้ซึ่งเราคิดไม่ออกนะคะก็ก็เลยฝากซื้อแชมพูไปหนึ่งขวดนะคะหลังจากนั้นก็เริ่มงานความรู้ในครัวเราไม่มีเลยศูนย์เขาก็สอนให้ตามที่ตกลงกันตกลงกันว่าจะให้ค่าแรงเราประมาณเดือนหนึ่งประมาณ หกหมื่น บาทพอจ่ายจริงเขาให้เราไม่ถึงนะคะเขาให้เราแค่วันละห้าสิบเหรียญซึ่งมันตกก็ประมาณแค่ สี่หมื่นห้าพัน ทำไมให้เราแค่วันละห้าสิบเหรียญเขาก็บอกว่าทำอะไรก็ไม่เป็นเราก็เออโอเคก็ไม่เป็นไรมันก็ดีกว่าไปโรงเรียนไปเสียเงินให้เขาสอนอะไรหรือเปล่าก็คิดไปแบบนี้นะคะก็ก็ทำไปทำไปอยู่สักพักหนึ่งเนาะวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมนะคะเพื่อนที่นิวยอร์กชวนให้ไปดูไฟวันคริสต์มาสอีฟนะคะเราก็เลยตรงกับวันหยุดเราพอดีวันวันที่ยี่สิบสี่เราก็เลยขอให้ทางเจ้าของร้านนะคะไปส่งเราที่สถานีรถไฟนะคะที่ New Haven เนาะเขาก็ให้พนักงานเสิร์ฟนะคะไปส่ง แล้วก็พอเราไปแล้ว เราไปแค่ หนึ่ง คืนนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า เราก็นั่งรถกลับมา ระหว่างทางรถไฟจอดที่ Stamford เขาก็ส่งข้อความมาว่า อ่า ไม่ต้องมานะ วันพรุ่งนี้ค่อยมา วันนี้ อ่า ควรจะไปนอกเมือง เราก็เลยตอบข้อความไปว่าตอนนี้อยู่ Stamford แล้วค่ะ เขาก็เงียบสักพักใหญ่ ๆ เลย เขาก็ตอบกลับมาว่าโอเค พอไปถึงเนาะ จะถึงสถานีรถไฟแล้ว เราก็บอกว่าโอเคเราอยู่ที่ อ่า อีกประมาณ ห้า นาทีเราจะถึงสถานีรถไฟแล้วนะคะ เขาก็โอเค แล้วก็ให้พนักงานเสิร์ฟนะคะ คนเดิมนะคะ มารับเราที่สถานีรถไฟ แล้วก็กลับไปที่ร้านนะคะ พอไปถึงที่ร้านก็ให้แฟนเขาไปส่งที่บ้าน เราก็ถามแฟนเขาว่า อ่า พรุ่งนี้แพลนจะไปไหนไหม ทำอะไรกัน อ่า แฟนเขาก็บอกว่า อ๋อ พรุ่งนี้ไม่ไปไหน พรุ่งนี้เราจะมีจับของขวัญคริสต์มาสกันที่บ้าน แล้วก็ลูกชายเขาจะมาที่บ้าน หลังจากนั้นก็จะไปทำกับข้าวกินที่ร้าน เราก็อะไรวะ เออ ไอ้เจ้าของร้านผู้หญิงไทยเนี่ยบอกเราว่าจะไปนอกเมือง เราก็อะไรวะ ทำไมต้องหลอกกันด้วย ถูกไหมคะ เราก็ไม่ ไม่ ไม่ค่อยชอบแล้วแหละ ก็รู้สึกแปลกๆละ ตอนจับของขวัญนะคะ ของขวัญในบ้านนี่คือ เอ่อ กองใหญ่มาก แล้วมีของเขาคนเดียว แล้วก็มีชิ้นหนึ่งให้หลานชายเขา เราก็ เออ นั่งด้วยสักพัก เราก็เหมือนเราเป็นส่วนเกินเนาะ เราก็เลยขอตัวกลับเข้าไปในห้องของเรานะคะ เอ่อ หลังจากเขาจับของขวัญอะไรกันเสร็จแล้วนะคะ เขาก็เอา อ่า โลชั่นนะคะ มาให้เราสองกล่องนะคะ เป็นโลชั่นของ Sephora พอตอนเที่ยงนะคะ เขาไปทำกับข้าวกัน เขาก็ไปกินที่ร้าน ไปทำอาหารกินที่ร้าน เขาไม่ได้ชวนเราไปด้วยนะคะ เขาก็ไปแค่เขา แฟนเขา แล้วก็หลานเขา ซึ่งเราก็ทำงานที่ร้าน เขาไม่ชวนเรา อาหารที่บ้านก็ไม่มี ตู้เย็นไม่มีอาหารอะไรเลย แล้วก็เราอยู่บ้านคนเดียว เราไม่มีอะไรกินอะ อย่างวันหยุดเราเนี่ยนะคะ เอ่อ เราก็ต้องทำกับข้าวกินเอง อาหารในตู้ก็ไม่มีนะคะ แล้วบางวันเนี่ย ด้วยความที่อาหารไม่มี เขาก็จะให้แฟนเขาเนี่ยเอาห่อข้าวมาให้ ซึ่ง หนึ่ง กล่อง อะไรเงี้ย เราอยู่บ้านทั้งวันน่ะ เอาข้าวมาให้เรากล่องเดียว เราก็ทำงานปกติทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็เริ่มจากงานที่ร้านนะคะ งานที่ร้านก็จะตอนเช้าเลย ตื่นเช้ามาก็จะเริ่มจากการ บางวันก็ได้ออกไปซื้อของกับเจ้าของร้านด้วยนะคะ ก็ตั้งแต่เช้า แปดโมง เจ็ดโมงนะคะ ก็ออกแล้ว แล้วก็มาถึงร้านก็ สิบโมงอย่างเงี้ย ก็จะมาทำความสะอาดร้าน อ่า เอาเก้าอี้ลงนะคะ ทำความสะอาดห้องน้ำ แล้วก็ อ่า หุงข้าว เตรียม appetizer ต่างๆ พวก spring roll พวก summer roll นะคะ เขาสอนให้หมด เราก็ทำได้หมดนะคะ จากนั้นนะคะเขาก็สอนทำแกงให้ แล้วก็สอนทำเกี๊ยวซ่า สอนทำชูไม พอทำเกี๊ยวซ่าชูไม สปริงโรลต่างๆ แกงต่างๆได้แล้วนะคะ เขาก็บอกว่าเขาจะสอนเราทำ อ่า ผัดไทยต่อ ซึ่งทำผัดมันก็มีหลายเมนูนะคะ ก็มีเทคนิคแต่ว่ายังไม่ได้สอนนะคะ ก็เป็นช่วงปลายปีพอดี เอ่อ ตอนนั้นเนาะ มันจะหยุดปีใหม่วันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด วันที่หนึ่งนะคะ อ่า วันที่ สามสิบ มันไม่ใช่วันหยุด แต่ว่าวันที่ สามสิบเอ็ด เป็นวันหยุดเรา แล้วก็ เอ่อ วันที่หนึ่งก็เป็นวันปิดร้านอยู่นะคะ เพื่อนทางแมริแลนด์ก็ชวนเราไปเที่ยว เขาหยุดงานวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด แล้วก็วันที่หนึ่งนะคะ เราก็เลยอยากไป ก็เลยมาขอ นายจ้างนะคะ ขอหยุดงานวันที่ สามสิบ เขาก็ ไม่พอใจเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ อ่า บอกว่าไม่มีใครเขาหยุดงานกันหรอกช่วงปีใหม่อะ ทุกคนน่ะไม่มีใครทำ ไม่มีใครหยุดงานกันหรอก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหวี่ยงใส่ แต่ว่าเราก็ไม่หยุดก็ไม่เป็นไร เราจะได้บอกเพื่อนเราว่าเราไปไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอช่วงบ่ายเขาก็มาบอกเราว่า เออ ไปได้แล้วนะ หาคนแทนได้แล้ว อ่า เป็นคนไทยเคยทำงานช่วยเขาที่นี่แหละ แต่ว่าเขาไม่ค่อยชอบผู้หญิงคนนี้ เขาก็เลยพยายามเลี่ยงไม่ให้ผู้หญิงคนนี้มาช่วยงาน นอกจากว่าจะจำเป็นจริงๆก็ถึงจะเรียกมา สาเหตุที่เขาไม่ชอบ เขาก็บอกว่าเพราะว่าผู้หญิงคนเนี้ยกินอะไรในร้านไม่เกรงใจเลย ไม่ว่าจะเป็นกุ้ง ไม่ว่าจะเป็นหมึกนะคะ อ่า อาหารแพงๆที่เขาเอาไว้ให้ลูกค้า เขาก็จะกิน อยากกินอะไรเขาก็กิน เราก็เอ เขาพูดกันไว้ไม่ให้เรากินหรือเปล่าวะ <chuckles> แต่เราก็ไม่เคยกินอะไรของเขานะคะ เราก็มาใหม่นะคะ เราก็รอว่าเมื่อไหร่เจ้าของร้านก็จะทำอาหารให้พนักงานกิน เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขากินกันยังไงนะคะ แล้วเขาก็ไม่บอกเรานะคะว่า เออ อยากกินอะไรก็ไปหาทำ อยากกินอะไรก็ตักกิน อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่ง เราไม่รู้อะว่าเรากินอะไรได้ กินอะไรไม่ได้ แต่ว่าเขานินทาพี่คนไทยคนก่อนไว้แล้วนะคะ จริงๆร้านควรที่จะทำอาหารเที่ยง แล้วก็อาหารเย็น ไว้ให้เป็นเซตสำหรับพนักงานไปเลย คนไหนอยากทานก็มาตักเอาตามจำนวนที่ตัวเองคิดว่ากินอิ่ม เหมือนคนใหม่อย่างเราไม่ ไม่ ไม่ ไม่รู้สึกเกรงใจเจ้าของร้านเนาะนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขากินอะไร เพราะว่าตอนเที่ยงเนี่ย อ่า กับข้าวเขาก็ไม่ตอนเที่ยงเนี่ยทางร้านจะต้องทำอาหารให้พนักงานกิน จะได้แบบว่าเป็นระบบเนาะ แล้วก็กินข้าวกับน้ำพริก แล้วก็ผักเสียเยอะนะคะ เนื้อก็ไม่กิน อ่า หมึกก็ไม่กิน กุ้งก็ไม่กิน เพราะว่ากลัวเขาว่าเรานะคะ ก็กันไว้ดีกว่าแก้ อีกสาเหตุหนึ่งที่เขาไม่ชอบ ก็เพราะว่าพี่คนนี้มือง่อยข้างหนึ่ง น่าจะง่อยมาแต่กำเนิด แล้วก็ เอ่อ พี่เขาชอบเล่นการพนัน หาเงินได้เขาก็จะไปเล่นพนันหมด อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือสิ่งที่เขาบอกเรามา เราก็ไม่รู้ รายละเอียด ฟังหูไว้หู เพราะว่าเราก็ไม่รู้จักใคร แล้วก็เรา ก็ไม่ได้สนใจอะไร เราก็เงียบแล้วก็ฟังแล้วก็ทำงานของเราไป พอพี่คนนี้เขาเข้ามาที่ร้านนะคะ เดินเข้าไปกอดเขาแล้วก็แบบว่า โอ๊ย คิดถึงมากเลยเนี่ยเรารู้จักกันนานมาก Love you long time หน้าไหว้หลังหลอกมากนะคะ บอกเราว่าเกลียดเขาอยู่ดีๆ พอเจอหน้าตาทำงานเก่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็ เออเนาะ เราเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเราอยู่กับผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ เราทำงานร่วมกับเขาไม่ได้ เขาไม่จริงใจกับใคร แล้วเราก็ เราเป็นคนตรงๆเนาะ พอเราเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เราก็ไปไม่เป็น เราเริ่ม เริ่มระวังตัว เริ่มตีตัวออกห่าง เริ่มไม่คุยด้วย เริ่มไม่สุงสิง เพราะว่าเขาไม่ชวนเราไปร่วมปาร์ตี้ด้วย ก็ ก็หนึ่งละ เขาไม่ชวนเราไปชอปปิงด้วยก็สองละ แต่ชวนเราไปซื้อของนะคะ ซื้อของหิ้วของหนักๆชวนเราไปด้วย แต่อะไรที่เป็นกิจกรรมที่ entertain เขาจะไม่ชวนเราไปด้วย เริ่มรู้สถานะตัวเองนะคะว่าเขาไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับเรานะ เขาแค่อยากได้คนงานแค่นั้นเอง เราก็เลยปลีกตัวออกมา แล้วก็ confirm กับเพื่อนว่าเราจะไปนะคะ เขาก็ให้คนไปส่งที่ New Haven เนาะ เรานั่ง Greyhound จากสถานีขนส่งลงไปที่ Maryland เพื่อนมารับที่ Maryland นะคะ แล้วก็ อ่า ไปเที่ยวกันต่อที่ Delaware ที่ Bethany Beach เราไปเที่ยวที่นั่นประมาณ สอง คืน แล้วก็อีกวันหนึ่งก็กลับมาที่ Maryland แล้วก็นั่งรถกลับ อ่า ช่วงที่นั่งรถกลับเนี่ยนะคะ ทางเจ้าของร้านเขาก็ text มาบอกว่ายังไม่ต้องกลับมานะ ให้ ให้หยุดไปเลย เจ็ด วัน ก็คือ สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ให้ถึงวันที่ ห้า เลย เราก็อ้าว เราลาแค่วันเดียวคือวันที่ สามสิบ แต่ให้เราหยุดยาวไปเลยถึงวันที่ ห้า เราก็ไปถามเพื่อนเรานะคะว่าที่อเมริกาเนี่ยระบบงานมันเป็นยังไง ทำไมเขาบอกให้เราหยุดงานยังไงก็ได้ หรือมันเป็นเหมือนที่ไทยไหมอะไรเงี้ยนะคะ เขาเพื่อนๆก็บอกว่าก็เป็นเหมือนกันกับที่ไทย ไม่มีใครเขาทำแบบนี้กันหรอก ก็เพื่อนอีกคนนะคะ เพื่อนที่นิวยอร์กก็บอกว่าแบบเนี้ยเขาแกล้งเราแหละ ไม่ปกติ ให้เราออกมาเลย เราก็ เราก็ยังอยากเรียนรู้งานอยู่นะคะ ยัง ยังไม่คิดว่าจะออกมาหรืออะไร วันที่สี่นะคะ เขาก็ส่งข้อความมา แล้วก็บอกว่า ถ้าพรุ่งนี้ไม่กลับมา ถือว่าเธอพ้นสภาพการเป็นพนักงาน เราก็ เออ เขาคงไม่อยากได้เรามั้งเนาะ เพราะว่า อ่า ทำงานก็ไม่เก่ง ทำงานก็ยังช้าอยู่ ต้องเรียนรู้หลายๆอย่าง เขาคงรำคาญอะไรเงี้ยนะ เราก็เลยตอบไปว่า เอ่อ ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าอย่างงั้นเราขอลาออกแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเอาของ แล้วเขาก็ส่งข้อความกลับมานะคะว่า ถ้าจะมาเอาของอะ ก็เอาเงินมาด้วย สี่ร้อย เหรียญ มันไม่ใช่ละ เพราะว่าตกลงกันคืออยู่ฟรีกินฟรี ถูกไหมคะ เราก็เลยบอกเพื่อน เพื่อนเราที่บอกว่าจะ อ่า ซื้อโรงแรมแล้วก็จะให้เราไปบริหารนะคะ ก็เลยติดต่อทนายนะคะ แล้วก็โทรไปหาคนคนนี้ว่า ถ้าคิดจะเอาเงินจากเรา สี่ร้อย เหรียญเนี่ย เขาจะให้ทนายจากนิวยอร์กไปที่วอลลิงฟอร์ด จะไปฟ้องผู้หญิงคนนี้ มีการดีลกันหลายอย่าง ก็ทะเลาะกันอะไรกันบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่า เฮ้ย ฉันเสียเงินกับผู้หญิงคนนี้มากเลยนะ หมดเป็นพันเลย สองพัน เลย เพื่อนก็มาถาม เฮ้ย เธอไปเอาเงินอะไรเขาหรือเปล่า เราบอก เอ้ย ไม่นะ อ่า เราไปอยู่บ้านเขา เราไม่ได้เอาอะไรเขาเลย แล้วก็ อ่า เขามารับเรา เราที่นิวยอร์กไปทำงานที่ร้าน แล้วก็ อ่า ช่วงคริสต์มาสเขาให้ อ่า ครีมบำรุงผิวมา ซึ่งเราก็ไม่ได้ขอ เขาก็บอก เออ เนี่ย ของขวัญ ใช่ไหมคะ ของขวัญมัน มันไม่ได้แปลว่าการลงทุน ถูกไหม เพื่อนก็เลยกลับไปนะคะ แล้วก็ไปไฟต์ต่อนะคะ ไปทะเลาะกับเขาต่อ ทางสามีของผู้หญิงคนไทยคนเนี้ย เขาบอกว่า คุณจะเสียเงินทำไม หมดเป็นหมื่นๆ เธอจะมาปกป้องผู้หญิงคนนี้ทำไม ค่าทนายเป็นหมื่นเลยนะ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เพื่อนก็บอกว่า เท่าไหร่ก็ช่าง เท่าไหร่ฉันก็จะจ่าย เพราะว่า ว่าฉันน่ะเอาคืนจากเธอได้ การที่เธอ อ่า จ้างคนทำงาน แล้วเธอมาให้เขาออก แล้วทำแบบเนี้ย เอาเปรียบเขา มันไม่ใช่ ค่าแรงก็ให้น้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำ เธอติดคุกแน่นอน เขาบอกว่า เออ ถ้าอย่างงั้นน่ะไม่เอาแล้วเงิน แล้วก็จะเก็บของให้ให้เรียบร้อย รีบๆมาเอาของไปเลยไม่เอาแล้ว เพื่อนเราก็บอกให้เราไปเอาของนะคะ เราก็ไปเอาของ วันไปเอาของนี่ก็ทรหดมากนะคะ เขาเก็บของจากที่บ้านแล้วมาไว้ที่ร้าน อ่า วันที่ไปเอาเนี่ยฝนตก อ่า ไปถึงที่หน้าร้านฝนตก โอ้โฮ เจ้ากรรมมาก พอไปถึงแล้วก็เอาของขึ้นแท็กซี่ แล้วก็ให้แท็กซี่เนี่ย อ่า ไปส่งเราที่สถานีรถไฟของเมืองวอลลิงฟอร์ดนะคะ มันมีสถานีรถไฟจากวอลลิงฟอร์ดต่อไปที่นิวฮาเวน ซึ่งเมื่อก่อนเราไม่รู้ แล้วก็เพื่อนที่นิวยอร์กเขาช่วยหาข้อมูลให้ก็เลยรู้ ก็ประหยัดเงินไปได้เยอะ เพราะว่า อ่า รถไฟจากวอลลิงฟอร์ดไปที่นิวฮาเวนเนี่ย ห้า เหรียญนะคะ อ่า รถไฟจากนิวฮาเวนไปที่ อ่า แกรนด์เซ็นทรัลนี่ประมาณตอนนั้นน่ะ ยี่สิบห้า เหรียญนะคะ เราก็เลยได้ของมา พอย้ายเปลี่ยนรถไฟนี่เหนื่อยมากกระเป๋าใบโตๆ สองสาม ใบนะคะ ก็แบกขึ้นแบกลง ฝรั่งเมืองนิวยอร์กเขาก็มีน้ำใจอยู่นะคะ เขาเห็นเราแบกของหนักๆ แบกกระเป๋าหนักๆ เขาก็เดินเข้ามาช่วย แล้วก็ โอ๊ย รอดตายขอบคุณมากที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วก็ไปถึงบ้าน ไปบ้านเพื่อน เพื่อนที่นิวยอร์กเป็นเพื่อนคนดำนะคะ เขาให้เราอยู่ฟรี เพราะว่าเขาสงสาร เราก็เลยอาสาทำความสะอาดบ้านให้ เอาอาหารไทยมาให้นะคะ แล้วก็บอกว่าเขาอยากช่วยเรา อยากให้เรา อ่า ไม่โดนคนโกง ก็เลยย้ายเข้าบ้านนี้ แล้วก็ไปอยู่ที่นี่ แล้วก็หางานได้งานที่นิวยอร์ก เล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็จะบอกว่างานทุกงานที่อเมริกาจะมีค่าแรงขั้นต่ำกำหนดไว้ว่านายจ้างจะต้องจ้างคุณเท่าไหร่นะคะ ใครก็ช่างที่จ้างคุณน้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำนะคะ คุณสามารถฟ้องเขาได้นะคะ อย่ายอมนะคะ อย่าก้มหน้าก้มตายอมรับโชคชะตานั้นๆนะคะ แต่ของเราไม่ได้ฟ้อง เพราะว่า อ่า เรายินดีเอง เพราะเราคิดว่า เออ ดีกว่าเราไปเรียนหนังสือ ก็นั่นแหละค่ะ ก็จบด้วยการแตกร้าว แล้วก็ อ่า มีการขู่นะคะว่าอย่าไปพูดให้ใครฟังนะ อะไรเงี้ย คนไทยที่อเมริกานะคะ มีอยู่ประมาณ สองแสน คน สังคมไม่ได้ใหญ่เลย สังคมเล็กๆนะคะ ทำไม่ดีกับใครนิดนึงนะคะ คุณสามารถโพสต์ประจานได้ในกลุ่มคนไทย ในนิวยอร์ก กลุ่มคนไทย ในที่ไหนก็ตามที่คุณไป คุณสามารถโพสต์ประจานเลยว่าคุณไปทำงานที่ไหน แล้วเขาทำอะไรกับคุณบ้างนะคะ แต่ไม่ต้องบอกชื่อบอกนามในกลุ่มนั้นๆนะคะ เพราะว่ามันจะ อ่า นำความเดือดร้อนมาให้ตัวเราได้นะคะ ก็ใครอยากรู้เป็นการส่วนตัวก็ inbox ถามกันข้างหลังเอานะคะ ก็มีแค่นี้นะคะที่จะฝากไว้กับประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับนายจ้างที่แรก สัญญาณบอกเหตุนะคะว่าเจ้านายเป็นคนไม่ดีนะคะ นายจ้างเป็นคนไม่ดีก็มีอยู่นะคะ เริ่มตั้งแต่ไปซื้อแชมพูแล้วนะคะ เขาไปตลาดเขาไม่ชวนเราไปด้วยนะคะ อ่า อันที่สองก็ช่วงคริสต์มาสนะคะ ที่เราไปบ้านเพื่อน Christmas Eve แล้วก็ไม่ให้เรามาวันที่ยี่สิบ ไม่ให้เรามาวันที่ ยี่สิบห้า บอกว่าจะไปนอกเมือง แล้วก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็อยู่ที่บ้านจัดปาร์ตี้กันที่บ้าน อ่า เปิดกล่องของขวัญกันที่บ้าน ด้วยความที่ไม่อยากให้ของขวัญอะไรเรานะคะ แล้วก็อันที่สามนะคะ ก็อันที่เราไปที่ อ่า แมริแลนด์ แล้วก็ตัดวันเรานะคะ ไม่ให้เราทำงานหนึ่งสัปดาห์ อันนี้นี่ก็คือสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับคนไทยด้วยกัน
การมาเมืองนอกนะคะ ไม่ได้แปลว่าเพื่อนคนไทยทุกคนจะเป็นคนที่แสนดี อย่างที่คุณเข้าใจนะคะ เราต่างก็คิดว่ารุ่นพี่นะคะ ที่อยู่ก่อนจะคอยช่วยเหลือรุ่นน้อง แต่ไม่ใช่นะคะ คนที่เห็นแก่ตัวก็เยอะ คนดีก็มี คนเห็นแก่ตัวเนี่ยก็จะคอยเอาเปรียบคนที่มาใหม่อยู่เสมอๆนะคะ ก็ระวังตัวให้ดี ถ้าเกิดว่ามีสัญญาณอะไรที่ไม่ใช่นะคะ เปลี่ยนร้านเปลี่ยนได้เลย เปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนได้เลย พยายามหา connection แล้วก็ไปสมัครกลุ่มคนไทยกลุ่มต่างๆ ตามรัฐต่างๆนะคะ จะได้มีช่องทางไว้สำรองเวลามีปัญหาจะได้ย้ายไปที่ใหม่ได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่ติดไม่ขัด แล้วก็ไม่ต้องมานั่งร้องไห้เสียใจแก้ปัญหาไม่ได้นะคะ ขนาดของเรานะคะมีเพื่อนคอยช่วยเหลือนะคะ เรายังทุลักทุเลขนาดนี้นะคะสำหรับคนที่อยากจะมาแล้วไม่มีเพื่อนนะคะ อย่างน้อยคุณก็ต้องได้ภาษานะคะ ดูช่องทางไว้ให้ดีๆนะคะ แล้วก็ไปฝึกวิชาชีพต่างๆ ไม่ว่าจะทำเล็บทำผม สักคิ้วทำกับข้าวนะคะ ไปหัดมาให้ได้เยอะที่สุดที่เท่าที่จะหัดได้นะคะ แล้วก็ เอาเงินสดเตรียมมาด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีบัตรมันใช้ไม่ได้ ถ้าเป็นธนาคารไทยนะคะ เป็น เอ ที เอ็ม ไทยจะไม่สามารถเข้าไปตู้ของ Wells Fargo หรือว่า Bank of America ได้นะคะ จะต้องเข้าไปใน kiosk ของพวกอินเดียนะคะ เล็กๆ ถึงจะสามารถกดเงินออกมาใช้ได้นะคะ เป็นทริคที่อยากฝากไว้เนาะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ประสบการณ์การทำงานร้านแรกก็มีเท่านี้นะคะ เราจะมีการเล่าประสบการณ์ไปเรื่อยๆด้วย รอติดตามกันนะคะว่าร้านต่อไปจะเป็นยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ